ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเยบูบี้ก็ได้เปิดช่องแล้วบูบี้จ๋าไปทำช่องตลกเลยรับรองปัง บูบี้ บูบี้รับรองปัง
อันนี้ไม่ใช่ลิฟต์นะคะอันนี้คือปูนแดง ปูนแดง ปูนแดง หลุดเฟรม
อ้าว
ก็กรี๊ดไปเลยสิคะก็กรี๊ดไปเลยสิคะ พ่ออย่าร้องไห้สิคะเดี๋ยวตาเหลืองค่ะพ่อ ก็กรี๊ดไปเลยสิคะ
ขอบคุณเบต้าเทสมากเลยนะครับที่แบบว่า ขอบคุณ ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนจ้า
หลุดคำหลุดคำ หลุดคำ
<laughs>